ได้บ่ อู้ หน่วยใหญ่คัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เพ็ญกับไอ้น้อยก็สิพากันมางุมหอยอีกแล้วจ้า สะเบิ่งหน่วยใหญ่ปานใดไอ้น้อย เฮางุมได้หลายเติบแล้วจ้า น้ำก็บ่ลึกปานใดค่ะ แต่ว่าอันขี้ตมน่ะหลายหลาย งุมอยู่นำข้างฝั่ง หายากเติบอยู่เด้ หอยเริ่มหายากแล้วล่ะ ขี้ตมก็ย่างยากยาก
โอ้ย
เห็นนะ ได้นี่ก็หน่วยใหญ่อยู่ บาดได้บาดบ่เนาะ แต่ใส่เบิ่งหน่วย เบิ่งหน่วยหอยพุ้นน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยจ้า หอยจูบ ได้หอยจูบก็เอา หอยเชอรี่ก็เอา จกเอาอยู่ตันใต้ๆ ขี้ตมพุ้น ต้องเอาตะแกรงมาร่อนเอาเด้อค่ะ ถ้าบ่เอาตะแกรงมาร่อนเอานี่มันสิงุม มันสิหาบ่ค่อยเห็น โอ้ เสียงปลาสวบจุ๊บเลยพุ้นน่ะ ได้ปลาได้หลายหน่วยอยู่ตัวนี้ นี่ หน่วยเน่าเด้อตัวนั้น เน่าแน่บ่เน่าแน่ อยู่นำข้างฝั่งอะสิมีอยู่ ได้บาดเทื่อละหลายอยู่ อันนี้ หน่วยหอยกับไม้ง่าไม้ก็คือกัน นี่แต่ลูกน้อยมันหลายอยู่นี่ แต่บ่เอาหน่วยน้อยๆ นี่ น้อยน้อยประมาณนี้สิบ่เอาเด้อจ้ะนี่ นี่สิปล่อยลงคืน มันน้อยแฮงโพด เอาตัวหน่วยใหญ่ๆ เอา
มีบ่เนาะบาดนี้
ตักบาดได้บาดบ่เนาะ โอ้ ป๊าดโธ่ เบิ่งหน่วยนี่ พู้นน่ะจ้า มีแต่ใส่ส่ำนี่เลย อยู่อันแถวระหว่างนี่มันสิบ่ค่อยมีปานใด เพราะว่าขี้ตมมันหลาย ส่วนมากสิมีอยู่นำข้างฝั่ง
สิบ่เบาตัวนี้
มีอยู่น่ะเด้ โอ้ เน่า
เน่า เน่า บาดบ่ได้ก็มี
บาดบ่ได้ก็มี บาดมีบาดบ่ ปูด ป๊าด พุ้นน่ะ เออ หลาย หม่องนี้หลาย แค่ในข้างฝั่งเลยหน่อย
เอ้ย ก้อนขี้หินหลาย
หินก็หลายเพราะหิน รอลุ้นบาดนี้ อันนี้หน่วยใหญ่อยู่
แล้วก็สิเห็นเว้ย
อันนี้สองหน่วย อันเด้หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่ง อันเด้ เออ ใหญ่อยู่ส่ำนั้น ส่ำนี้ก็เอาโลด มื้อนี้ก็สิพาได้ผู้ละหม้อก็พอดอก คือเนี่ยหม่องสังกะสีฮ้างมันสิมี
บ่ บ่ บ่
โอ้ หั่นเด้ หลายอยู่
สองหน่วย
สาม นั่นหน่วยหนึ่ง เออ ไปร่อนน้ำมันขี้ตมเอา หอยเชอรี่ หน่วยใหญ่ ใส่หอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ใส่หอยอ้วน หน่วยอ้วนหน่วยใหญ่ นั่นเด้ มันปนกันกับใบไม้แล้วก็หายากแน่อยู่ บาดละหน่วยสองหน่วย สามหน่วย นี่มุมทางข้างนี่สิพอมีอยู่ ลมวอยๆ มาแล้ว โอ้ รอบนี้หลาย ไปเบิ่งให้หน่อย ถิ่มแล้ว มีน้ำข้างฝั่ง ไปยามเบิ่งมองเขาบอกว่านี่
เออ ไปเอา
เอาหม้อนี่ไว้ก่อน เบิ่ง
เอาถุง เอาถุง
จ้ะ พากันงุ้มได้ ไอ้น้อยก็ได้ ประมาณ เลยเคิ่งหม้อมาหน่อยหนึ่ง อันนี้ส่วนของเพ็ญค่ะนี่ โอ้โห จักผู้ใดได้หลายกว่ากันเด้อ บัดนี้ไอ้น้อย งุ้มได้น้อยหน่อย มื้อนี้ไอ้น้อยเป็นมีเมียเป็นขี้คร้านแล้วว่าล่ะ เบิ่งทรงนี่
ไป เอาถุงมา
เบิ่งต่างกันส่ำใดมื้อนี้ อ่ะ อ้ายขึ้นฝั่งบัดนี้ เอาอันนั้นบักหอยไว้ก่อนนะ สิพาไปยามมองอยู่นี่จ้า ไอ้น้อยแล้วใส่มองไว้ โอ้ น่ะดิ อันนี้ ปลาอีหยังไอ้น้อย
มันปลาบอก
อุ้ย น่ะดิ สองตัวเลย จะเบิ่งปลาอีหยังก็เป็นแบบนี้บ่เคยเห็น ฮะ
คล้ายๆ ปลาซิวอ่าว
เนาะ คล้ายๆ กับปลาซิวเบิ่งแน่ อันนี้
ปลาบักแปบ
ปลาบักแปบ อ๋อ แต่เคยได้ยินนี่แหละ
เดี๋ยวตัวนึง
โอ้ย ตัวหนึ่ง
อีกครับ ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ อุ้ย นั่นดิ ฮ้องแฮงว่ามันปลาขาว แท้ปลาขาว ฮ้องคักว่ามันปลาขาวเนาะ <laughs> พู้น ติดอยู่พุ่นอีกแล้วพุ่น นั่นน่ะ เพราะว่ามันอยู่พุ่นอีกแล้วพุ่น พุ่นทางพุ่น พู้นน่ะ คันแม่นเบิ่งบ่ผิด เอ้า ปลาอันนั้นอีกแล้วตัวนี้ ปลาบักแปบอีกแล้ว ทางนั้นถืกบ่ โอ้ จอกเต็มเลย ทั้งไม้ทั้งจอก คล้ายๆ ปลาซิวเนาะ คล้ายๆ คือปลาซิวนี่ค่ะ ปลาซิว
ปลาซิวอ่าว
เออ คือปลาซิวอ่าว จักว่าแม่นเนาะ แม่นดอก บางพื้นที่มันเอิ้นบ่คือกันเด้ เออ ก็เป็นปลาขาวชนิดหนึ่ง
เออ เจ้า เลิกเลย
มันน่ะเลิกเล่นบ่
ตม
ขี้ตมหลาย
เดี๋ยวมันถูก
กู้เลยเด้อสันเด้อ ขึ้นฝั่งก่อน จะยามอยู่หั่นล่ะเด้อ ขึ้นฝั่งก่อนค่ะ หาหอยแล้วกัน ยามมองต่อ